ครูพรเรียกมันว่าถั่วลันเตานะคะเขาคนอื่นเขามีเรียกหลายชื่อนะคะบางคนก็เรียก ถั่วลันเตาหวานบางคนก็เรียกโตเหมี่ยวนะคะอายุการเก็บเกี่ยวของเขาก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่อเขาชอบอากาศเย็นนะดังนั้นมันก็มีความเสี่ยงมากเหมือนกันว่า เอ่อจะได้ผลไหมเพราะว่าเอ่อที่บ้านเราเนาะมันก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะแต่ถ้าเราปลูกภาคเหนือครูพรเชื่อว่าก็น่าจะได้ผลดีแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครูพรก็เลยลองเสี่ยงดูนะคะย้ายมาจาก เอ่อที่เพาะเมล็ดไว้แล้วก็ลงกระถางแล้วเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นแล้วเราค่อยย้ายลงแปลงที่เราจะปลูกนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเนาะสวัสดีค่ะ คลิปนี้พรจะมาเล่าเรื่องให้ฟังอันนี้ เอ่อเราเพาะเมล็ดถั่วลันเตานะคะเพิ่งครั้งแรกยังไม่เคยปลูกนะคะพอดีน้องเขาซื้อเอ่อเมล็ดมาพรก็เลยลองดูไม่รู้จะได้เรื่องไหมนะคะ คือจริงๆแล้วชอบไหมชอบกินนะแต่ว่ายังไม่เคยลองปลูก เพราะว่าดูท่าแล้วคงจะยากเคยเคยปลูกแต่ถั่วฝักยาวนะคะอันนี้เราจะลองเสี่ยงดูเนาะอันนี้ก็เพาะมาสี่วันก็งอกได้แค่นี้พรก็จะย้ายลงย้ายลงนี่นะคะถ้าลงถาดหลุมมันก็จะเล็กไปอย่างถาดหลุมอันนี้นะ อันนี้มันก็จะมันก็จะเล็กเกินไปนะเพราะว่าตอนนี้พี่สาวควรกำลังจะย้ายสลัดลงถาดหลุมนะคะเนี่ย กำลังย้ายลงถาดหลุมนี่นะคะกำลังทำอยู่นะควรก็เลยมาถ่ายให้ดูนะแต่ว่าอันนี้นะคิดว่าลงถาดหลุมไม่น่าจะรอดก็เลยเปลี่ยนเป็นกระถางแบบนี้นะแบบนี้เนาะ ใส่เปลือกมะพร้าวสับลงไปนะแล้วก็จะเอาแล้วก็จะเอาดินใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นดินที่เราล่อนแล้วดินที่เราซื้อมาเป็นเป็น ถุงปุ๋ยแบบนั้นเนาะที่เราซื้อมาจากร้านที่เขาผสมดินเนาะนี่นะมันก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะ <laughs> นี่นี่นะมันก็จะใส่แบบนี้ ทั้งหมดแปดต้นจะลองดูตอนแรกจะลองแค่สามต้นน้องบอกไหนๆลองแล้วก็ลองเยอะๆไปเลย ก็เลยนี่นะ อะลองดู แปดต้นนะคะทุกคน มาลุ้นกันเนาะไม่รู้พรจะได้เรื่องไหม บอกตรงนะถ้ามีอะไรแปลกๆเราจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงนะบางทีมันเสียเวลานะคะในการที่จะปลูกแล้วมันก็ไม่รอดอะไรอย่างนี้เนาะ ถั่วลันเตานี่ยังไม่เคยจริงๆนะยังไม่เคยปลูกจริงๆควรจะเลี้ยงให้โตๆก่อนแล้วค่อย ย้ายลงแปลงนะคะ เจ็ด แล้วก็แปด นี่โอเค จริงๆมันต้องเล็กกว่านี้แต่บังเอิญเราไม่มีกระถางที่มันเล็กๆนะคะควรก็เลยเออไม่เป็นไรเอาใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เราก็ลองด้วย เอ่อเปลือกมะพร้าวสับแล้วเนาะ เพื่อที่ทำไมต้องลองเปลือกมะพร้าวสับเพราะอะไรเพราะว่า เอ่อเราต้องการให้เอ่ ตรงก้นของกระถางนี่มันจะ เอ่ออะไรเขาเรียกอะไรระบายน้ำได้ดีนะคะ ดินจะได้ไม่แน่นมากนี่ นี่นะคะ ครูพรก็จะเอา อันนี้แหละนะ อันนี้แหละนะคะถอนออกมา ถอนออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นต้องต้องจิ้มนำร่องไปก่อนนะ นำร่องไปก่อนแล้วก็ ถอนออกมา นี่ นี่นะคะรากเขารากเขาไม่ค่อยยาวนะรากสั้นนิดเดียว พรก็จะใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่เห็นไหม ใส่ลงไปในนี้เลย นี่ แล้วก็ ปลูกไปเรื่อยๆนี่ นำร่องไว้ก่อนนะคะ นำร่องไว้ก่อนจะได้ จะได้ใส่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 ไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนราก รากเขาเห็นไหม ก็ใส่ลงไปเลยนะคะไม่ยากนะคะแค่นี้เอง แล้วพอเขาโตพอเขามี ใบออกมาสักสี่ใบสี่ถึงหกใบนะครูพรก็จะย้ายลงแปลง
เอาไปแบบบาเฮ็ดเฮ็ดไอ้เหนียว
นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะก็
เฮ็ดแบบจังซี่
จะมีทั้งหมดหก ต้นได้ไม่ใช่แปดต้นนะคะนี่ เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ยาวอยู่นะ
อะไรวะนี่
ก็ถือว่ายาวอยู่นะ รากยาวอยู่เหมือนกันนะคะนี่เห็นไหมคะ
อันนี้ อันนี้ซะมันคือบักเขือใช่ไหม
อันนี้ก็จะค่อยๆย้ายลงไป
อืม
มาช่วยครูพรมาช่วยลุ้นหน่อยนะคะ ว่าจะได้เรื่องไหมเนาะ
อืม
พรก็ยังไม่ได้ศึกษานะคะว่าการปลูกถั่วอันเนี้ยมันจะยังไง เดี๋ยวจะเข้าไปดูเนาะว่าเขาปลูกกันยังไงเนาะไม่เป็นไรตอนนี้เราแค่เพาะต้นกล้าเนาะไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ ไม่มีใคร เก่งมาตั้งแต่ในท้องนะคะนี่ ทุกอย่างก็ต้องเรียนรู้นี่ อ่าเหลือสองอันสุดท้าย อุ้ยอันนี้ค่อนข้างรากยาวนะเนี่ย อ่านี่เห็นไหมรากยาว นี่ เดือนสุดท้าย โอ้โห นู่นโอ้โหรากยาวมากอันเนี้ย รากยาวมากทุกคนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอ้ายล่วงล่วงล่วง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องทำนำร่องก่อน เพราะว่ารากเขายาวนี่ นี่นะคะโอ้โหอันนี้รากยาวมาก นี่ แล้วก็จะเอา เอาบัวรดของครูพรมามาลดน้ำนะคะบัวรดประดิษฐ์เองเนี่ยครบแล้ว แปดกระถางเล็ก เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ เราก็รดน้ำตามขั้นตอนนะคะ พรก็ใช้บัวรดวิเศษของครูพรนี่แหละ บัวรดที่ทำเองนี่แหละรดน้ำ เราไม่มีบัวรดที่มันช่องเล็กๆนะคะ เราต้องประดิษฐ์เอง ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อะไรที่ไม่เคยเพาะเนาะ ต้องลุ้นเนาะว่าเอ๊ะมันจะ มันจะได้ผลไหมเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้ย โอเค เรียบร้อย ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาใส่นี่นะคะ วางวางตรงนี้เพราะว่ามันจะได้มีที่รองนะคะ เราก็จะเรียงใส่ถาด เอาไปวางไว้ที่โรงเรือน อ่า ต้องไปรับแดดเช้านะคะ เอาไปรับแดดเช้า แดดที่ไม่ไม่แรงมากเนาะสำหรับเพาะต้นกล้า ปะเราก็จะย้ายไปที่โรงเรือน เก็บไว้ที่โรงเรือนนะคะ เราทำแบบนี้ขั้นตอนแบบนี้เอ่อทุกๆเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่มาแล้วมาแล้ว โรงเรือนของครูพร ที่เห็นอยู่นี่เราก็จะเอ่อพายุหมดเราก็จะลงแปลงนะคะ พวกนี้ มีทั้งสลัดมีทั้งตระกูลกะหล่ำมีทั้งตระกูลผักกาดนะคะ อันนี้เป็นเป็นผักกาดขาวนะผักกาดขาวที่เป็นที่เขาห่อห่อเนาะต้นโตแล้วล่ะ โอ้ย โอ้ยหนักหนักหนักนี่วางก็จะวางตรงนี้ ให้เขารับมารับแดดเช้านะคะ นี่อย่าไปนิดนึงเพราะว่าคืนนี้เผื่อฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วฝนมันจะกระเด็นเข้าไปข้างใน วางไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนว่าจะรอดปลอดภัยไหมนะคะ